ทีนี้มาดูกรณีของคุณอัจฉริยะกันหน่อยที่ก็มีการเปิดเป็นชื่อของนายตำรวจที่เป็นระดับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นแล้วอ้างว่าเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์แล้วก็การฟอกเงินเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็มีการยื่นนะฮะเรื่องพวกนี้นะฮะรายชื่อต่างๆให้กับทางตำรวจไปตรวจสอบแต่ทีนี้ในแง่ของข้อมูลรายละเอียดเลยเนี่ยวันก่อนที่ยังจำกันได้เล่าให้ฟังไปว่าคุณอัจฉริยะดูเหมือนจะไม่ไว้ใจทางคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาตรวจสอบทางจเรตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะนะฮะก็ทีนี้ทางตำรวจเองท่านผู้ชมล่าสุดพลตำรวจตรีสันนาทีประยูรรัตน์นะครับโฆษกจเรตำรวจเนี่ยเปิดเผยเลยนะฮะว่าขอให้คุณอัจฉริยะเนี่ยกลับมาให้ข้อมูลครับโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับนายพลจอจานวันก่อนคุณอัจฉริยะบอกที่ไม่ไว้ใจเพราะว่าเอ๊ะทำไมจะขอแค่ข้อมูลนายพลจอจานคนเดียวแล้วคนอื่นล่ะทำไมไม่ขอด้วยทีนี้ทางพลตำรวจตรีสันนาทีเนี่ยก็บอกนะฮะว่าคุณอัจฉริยะควรจะกลับมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนายพลจอจานกับจเรตำรวจส่วนเรื่องอื่นที่ร้องเรียนนั้นก็ได้ดำเนินการตามกรอบเวลาและพยานหลักฐานไปเรียบร้อยแล้วนี่นะครับแล้วก็ขณะนี้นะฮะอยู่ระหว่างการเชิญไม่ใช่แค่คุณอัจฉริยะคนอื่นเนี่ยที่ออกมาให้ข้อมูลหรือพูดพูดถึงกรณีของนายพลจอจานไม่ว่าจะเป็นทนายตั้มคุณสันทนาประยูรรัตน์คุณชูวิทย์เองก็อยู่ระหว่างการเชิญทั้งหมดเข้ามาให้ข้อมูลในประเด็นที่จำเป็นด้วยส่วนการพิจารณาว่าจะต้องเชิญนายพลจอจานเข้าให้ข้อมูลหรือไม่นะฮะก็จะพิจารณาต่อไปนะฮะแต่ว่าตามกระแสข่าวเมื่อวานนี้บอกว่าอาจจะเรียกมาในวันที่แปดมีนาเนี่ยนะครับทีนี้ทางโฆษกจเรตำรวจก็บอกยอมรับนะฮะก็ทราบแหละว่านายพลจอจานคือใครอย่างที่สังคมเข้าใจและมีข้อมูลของนายพลจอจานอยู่แล้วแต่ยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ร้องก็เลยขอขยายระยะเวลาตรวจสอบไปอีกสามสิบวันจากเดิมที่ผบตรเนี่ยกำหนดให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวันเนี่ยนะครับทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่คุณอัจฉริยะก็ร้องเอาไว้เหมือนกันเกี่ยวกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดเนี่ยนะครับปรากฏว่าเรื่องนี้ทางคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงใช้เวลาสามสิบสามวันในการตรวจสอบประเด็นที่ร้องเรียนมาเกือบทั้งหมดปรากฏว่ามีประเด็นที่มีเหตุสงสัยว่าน่าจะมีมูลนะครับโดยมีมติเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจากการตรวจสอบหลักฐานในเบื้องต้นเนี่ยมีมูลต้องสงสัยเชื่อว่ามีหลายประเด็นที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการกระทำในบางเรื่องที่ดูแล้วไม่เหมาะสมและอาจจะผิดกฎหมายจากที่ร้องมา
ค่ะ
ห้าถึงหก ประเด็นมี สามถึงสี่ ประเด็นที่สอดคล้องก็ได้มีการดำเนินการโยกย้ายออกจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงดำเนินการทางวินัยต่อไปทางโฆษกของจเรตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันนะฮะท่านผู้ชมว่าเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ได้ยุตินะครับยังคงมีการดำเนินการต่อเนื่องครับ
อย่างแรกเลยต้องขอบคุณนะครับที่ตั้งใจนะครับแล้วก็ดำเนินการแล้วก็พยายามดูไทม์ไลน์ในการทำงานของของทางข้าราชการตำรวจของผู้ตรวจราชการของของสำนักงานจเรตำรวจ กรณีนี้นะครับทางคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับซึ่งสำนักงานจเรแต่งตั้งขึ้นเนี่ยใช้เวลาดำเนินการ นับตั้งแต่ประธานรับทราบจนกระทั่งเรื่องเสร็จสิ้นแล้วก็ส่งเรื่องออกนอกสำนักงานจเรตำรวจเนี่ยเราใช้เวลาสามสิบสามวันในภาพรวมประเด็นที่ร้องเรียนมาเกือบทั้งหมดเป็นประเด็นที่เรามีเหตุสงสัยมีมูลในนะครับเราก็ได้นำเรื่องนี้ส่งให้ทางสำนักงานแห่งชาตินะครับโดยผ่านทางผู้บัญชาแต่ละลำดับชั้นพิจารณานะครับเพื่อตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงต่อไปนะเพราะฉะนั้นเรื่องดังกล่าวไม่ได้ยุติเรื่องนะขออนุญาตเรียนว่าไม่ได้ยุติเรื่องได้ดำเนินการต่อเนื่องครับ
ทางพลตำรวจตรีสันนทีนะครับยืนยันว่าทุกเรื่องที่ดำเนินการขณะนี้หลายเรื่องเนี่ยอยู่ระหว่างการเชิญผู้ร้องมาให้ถ้อยคำเพราะว่าอยากได้ประเด็นนะครับเสร็จแล้วก็จะไปรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบคู่ขนานไปกับผู้ร้องในเรื่องเอกสารของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารอาจจะไม่รวดเร็วทันใจแต่ก็จะดำเนินการอย่างรอบคอบและรัดกุมครับ